สองที่นั่งก็จะมีผู้โดยสารอยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่ง เอาละครับ ลามาเตอร์ เตรียมเชือกกันแล้วนะครับ take off พร้อมกันครับเอาละครับ ดูใครจะเข้าไปหากันก่อนนะครับดูด้วยกัน คนที่น้ำหนักเบากว่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะขึ้นก่อนนะครับ คนที่น้ำหนักเยอะก็จะใช้พื้นที่ในการวิ่ง take off ที่ไกลกว่านะครับ นี่แหละครับเป็นศาสตร์การบินนะครับ แล้วก็ร่มก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างกันไปด้วย ร่มเขาก็จะต้องใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรับน้ำหนักของนักบินนะครับที่หนักขึ้น ส่วนนักบินที่น้ำหนักน้อยก็จะใช้เครื่องยนต์น้อยใช้ร่มน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านถามว่า จะต้องใช้เครื่องอย่างไรใช้ร่มอย่างไรนะครับเข้ามาศึกษาได้นะครับเข้ามาสอบถามพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆนักบินที่อยู่